น้าหน่อง วันนี้เรามาคุยกันตรงๆ แบบไม่ต้องอ้อมเลยนะ หนูว่าหลายคนที่ปฏิบัติธรรม เขาตามหาความพิเศษไง อยากเป็นผู้รู้ อยากเป็นผู้บรรลุ อยากให้ตัวเองมีคุณค่าเหนือคนอื่น แล้วสุดท้ายก็พลาด ไม่ได้เห็นความจริงตรงหน้า
ใช่ละกัน มันตลกนะ ความจริงที่แท้ธรรมะมันอยู่กับชีวิตประจำวันนี่แหละ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับการกินข้าว ดื่มน้ำ หรือแม้กระทั่งตอนนั่งด่าลูกนั่นแหละ แต่คนชอบคิดว่าต้องบรรลุก่อนถึงจะได้ของจริง ทั้งๆที่ของจริงมันอยู่ในตัวตนคนธรรมดาเนี่ยแหละ
แต่ก็เข้าใจเขานะนะ เพราะเวลาพูดถึงธรรมะ ภาพที่ขึ้นมาในหัวก็มักจะเป็นพระอริยะ พระอาจารย์ใหญ่ ๆ หรือคนที่นั่งหลับตานิ่ง ๆ ดูสงบเหมือนรูปปั้น ไม่ใช่ชาวบ้านที่วิ่งวุ่นหาเงินเลี้ยงครอบครัว
แล้วนั่นแหละคือกับดักใหญ่เลย คนเลยเผลอเปรียบเทียบว่าคนนั้นบรรลุคนนี้ไม่บรรลุ กลายเป็นการแข่งขันทางธรรมะแบบเงียบๆ ที่จริงแล้ว ความธรรมดาที่สุดนี่แหละคือธรรมะที่สูงที่สุด เพราะมันไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องเอาตัวเองไปแข่งกับใคร
โอ้โห ง่ายๆเลยนะ เหมือนพอเรายอมรับว่าตัวเองเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ใจก็เบาขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องแกล้งทำเป็นรู้เยอะ ทำเป็นตื่นรู้ ทำเป็นพิเศษอะไรมากมาย
ถูกต้องเลย ความธรรมดาเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา เพราะมันหายาก คนส่วนใหญ่วิ่งหาของวิเศษ แต่ไม่เคยหันกลับมาดูว่า การอยู่ตรงนี้แบบที่เราเป็นนี่แหละ คือความจริงที่สุดแล้ว
เหมือนเวลาเราเห็นใครพูดว่า ผมรู้แล้ว ผมเข้าใจแล้ว เราก็มักจะคิดว่าเขาเก่ง แต่จริงๆ บางที เขาอาจจะติดอยู่กับความรู้ที่เขาอ้างอยู่นั่นแหละ ยิ่งบอกว่ารู้ ยิ่งยึด ยิ่งไกลออกไปอีก
ใช่ แท้จริงแล้วความรู้นั้นไม่ได้ต้องประกาศ ไม่ได้ต้องโชว์ มันอยู่ที่การดำเนินชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา แต่เต็มเป็นด้วยความซื่อตรงกับใจตนเองนี่แหละ นี่คือสิ่งที่หลายคนพลาด เพราะมัวแต่ไปสนใจคำว่า บรรลุไม่บรรลุ แทนที่จะหันกลับมาเห็นความจริงของใจตัวเองในทุกๆวัน
สรุปคือ อี พี นี้เราจะชี้ให้ชัดเลยใช่ไหมนะว่า ความธรรมดานี่แหละ คือความสง่างามที่สุด คนธรรมดานี่แหละ คือผู้ที่เดินใกล้ความจริงที่สุด
ใช่ละกัน และใครที่กำลังฟังอยู่ อย่าลืมครับว่า การกลับมาเป็นคนธรรมดาไม่ได้แปลว่าคุณต่ำต้อย แต่มันคือการกลับบ้านของใจ การเลิกวิ่งตามเงาของคำว่าบรรลุ แล้วหันกลับมาเห็นชีวิตที่แท้จริงตรงหน้า แบบที่มันเป็น
หลายครั้งเวลาเราพูดเรื่องธรรมะ คนชอบถามว่า แล้วใครบรรลุแล้วบ้าง หรืออาจารย์องค์นั้นได้ขั้นไหน มันเหมือนโลกของเราผูกติดอยู่กับการจัดอันดับ บางทียิ่งฟังยิ่งรู้สึกไกลตัว ยิ่งไม่กล้าเข้ามาใกล้
จริงเลยพี่กัน การยกเอาคำว่าบรรลุมาตั้งเป็นเป้าหมายอ่ะมันทำให้ธรรมะกลายเป็นเวทีแข่งขัน ทั้งที่ความจริงแล้วธรรมะมันคือการกลับมารู้จักชีวิตธรรมดาของเรานี่แหละ ไม่ใช่การไปสร้างตัวละครใหม่ที่เรียกว่าผู้บรรลุขึ้นมา
แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆล่ะจะทำยังไงให้เห็นว่าธรรมดามันมีค่า เพราะคนส่วนใหญ่ชอบมองหาอะไรที่มันวิเศษ แปลกใหม่ ไม่งั้นก็คิดว่าไม่ใช่ธรรมะจริง
นี่แหละกับดักใหญ่เลยพี่กัน ความจริงสิ่งวิเศษมันซ่อนอยู่ในความธรรมดา เช่น แค่ลมหายใจเข้าออกที่เรามีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราหยุดดิ้น หยุดอยากให้มันเป็นแบบอื่น แล้วกลับมารู้ทันใจที่หายใจอยู่ตรงนี้ นั่นคือธรรมะที่แท้จริง ไม่ต้องพิเศษอะไรเลย
แต่ว่าคนจะบอกว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าง่ายขนาดนั้นทำไมไม่เห็นทุกคนเข้าใจ
เพราะใจเรามันติดหรูครับ เราคิดว่าของจริงต้องยาก ต้องลึกลับ ต้องมีภาษาบาลี ต้องนั่งท่าพิเศษ ต้องเข้าป่าเข้าถ้ำ ความจริงคือไม่เลย ของจริงมันตรงข้ามกับสิ่งที่ใจเราชอบคิดซะอีก ธรรมดาเรียบง่ายจนเราไม่เชื่อว่ามันใช่
เหมือนคนที่เดินเหยียบเพชรทุกวันแต่ไม่เคยก้มลงมองใช่ไหม
ใช่เลยพี่กัน ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละคือเพชรเม็ดงาม เพียงแต่เราไม่เคยเห็นมันว่ามันมีค่าขนาดไหน เวลาเรากินข้าว ถ้าเรารู้รสที่เคี้ยวอยู่จริง ๆ โดยไม่ต้องไปคิดเรื่องเมื่อวานหรือพรุ่งนี้ นั่นคือการปฏิบัติแล้ว แต่อย่างที่บอกเรามักไม่เห็นค่า เพราะมันดูธรรมดาเกินไป
แล้วอย่างนี้จะบอกคนยังไงดีอ่ะให้เขาเชื่อว่าไม่ต้องไปหาของวิเศษ
ไม่ต้องบอกให้เชื่อหรอก ให้เขากลับมาลองสัมผัสเอง เช่นให้รองเงียบสักนาที แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้น หรือสังเกตลมหายใจตัวเอง เพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าความจริงมันอยู่ใกล้กว่าที่คิดเยอะ
แต่เดี๋ยวคนก็จะคิดอีกว่า ถ้าแค่นี้ก็ทำได้ทุกคน แล้วธรรมะมันก็ไม่เหลือความพิเศษเลยสิ
ถูกแล้วพี่กัน ธรรมะไม่ต้องพิเศษ มันคือความจริง และความจริงมันไม่ต้องแต่งหน้าให้หรูหราเลย มันยิ่งใหญ่เพราะมันซื่อตรง เมื่อเรากลับมาเป็นคนธรรมดาเต็มๆ ไม่ต้องสวมบทใดๆ ใจก็เบาสบาย นั่นแหละคือความพิเศษที่แท้จริง
สรุปแล้ว ความธรรมดาที่เรามีอยู่ทุกวันนี่แหละ คือธรรมะแบบที่คนไม่ค่อยพูดถึง
ใช่เลยครับ และนี่คือมุมใหม่ที่หลายคนยังไม่เคยฟัง เพราะเราชอบไล่ตามความพิเศษ จนลืมไปว่าธรรมะมันอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่ธรรมดาที่สุดนี่แหละ
ทำไมเวลาคนพูดถึงการบรรลุธรรมทีไร ภาพที่ลอยมาในหัวคือ พระอริยเจ้าที่นั่งสงบอยู่บนภูเขา ดูเหนือโลกไม่เหมือนพวกเราเลย พอเห็นแบบนี้ทีไร ใจก็แอบคิดว่า เราคงไกลเกินไปที่จะถึงจุดนั้น
นั่นแหละพี่กัน นี่คือความเข้าใจผิดที่ฝังแน่น คนส่วนมากคิดว่า ความตื่นรู้ต้องพาเราไปเป็นคนพิเศษ ทั้งที่จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนตรงข้ามเลยนะ การตื่นรู้ไม่ใช่การหนีออกจากความธรรมดา แต่คือการกลับมาอยู่กับความธรรมดาอย่างเต็มที่ โดยไม่มีความทุกข์ซ่อนอยู่
กลับมาเป็นคนธรรมดา ฟังดูแปลกนะนะ แล้วทำไมคนชอบทำให้มันดูยิ่งใหญ่เกินจริงไปหมด
เพราะใจเรามันยังชอบสร้างเรื่อง ชอบคิดว่าของจริงต้องพิเศษ ต้องต่างจากชีวิตที่เรามีอยู่ทุกวัน แต่การลองฟังตัวอย่างสมัยพุทธกาลสิ มีหลายคนที่บรรลุธรรมแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาอยู่ อย่างเช่น ชาวนากสิภารทวาชะ ตอนแรกต่อต้านพระพุทธเจ้า แต่เมื่อได้ฟังธรรมแล้วกลับใจ และในที่สุดก็ปฏิบัติจนบรรลุธรรม แต่เขาก็ยังคงไถนา ยังทำงานเหมือนเดิม เพียงแต่ใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาไม่แบกภาระหนักแบบเก่าอีกต่อไป
อืม แปลว่าการบรรลุธรรมไม่ได้ทำให้ชีวิตภายนอกเปลี่ยนไปแบบพลิกฟ้าคว่ำดิน แต่เป็นใจที่เบาขึ้น
ใช่เลยกัน ใจที่เบานี่แหละ คือความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ที่สุด คนทั่วไปอาจไม่เห็นด้วยตา แต่คนที่ตื่นแล้ว เขาอยู่กับโลกได้แบบไม่ถูกโลกกลืนกิน ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูพิเศษ แต่ความพิเศษกลับแผ่ออกมาเองจากความธรรมดานั่นแหละ
ฟังแล้วนึกถึงแม่บ้านสมัยพุทธกาลที่ชื่อ วิสาขามหาอุบาสิกา เธอเป็นอุบาสิกาที่บรรลุธรรม แต่ก็ยังเลี้ยงลูกดูแลบ้าน และเป็นกำลังหลักของครอบครัวอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้แยกตัวไปเป็นฤาษีอะไรเลย
ถูกต้องเลย ความธรรมดาที่ตื่นแล้ว ไม่ได้หนีความรับผิดชอบ ไม่ได้หนีครอบครัว ไม่ได้หนีงาน แต่มันเปลี่ยนคุณภาพใจของเราต่างหาก เวลาทำอะไรก็ทำด้วยใจที่ว่างจากความยึดมั่น ถือมั่น นี่แหละที่เรียกว่า ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
นะน่อง พูดอย่างนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า ความธรรมดาที่ตื่นแล้ว มันไม่ใช่การมีฤทธเดชหรืออะไรใหญ่โตเลยนะ แต่เป็นแค่การทำให้ใจเราไม่ตกเป็นทาสของโลกภายนอก ใช่ไหม
ใช่ที่สุดเลยกัน ลองคิดดูสิ ภาษารีบุตร เพราะมหาโมคคลานะ ท่านก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อน พอท่านตื่นแล้ว ท่านก็ไม่ได้เลิกหายใจ ไม่ได้เลิกเป็นมนุษย์ แต่ใจท่านไม่กลับไปแบกภาระหลงหลงๆอีกต่อไป ความเป็นคนธรรมดานั่นแหละ คือความงดงามที่สุด
ฟังแล้วใจโล่งเลยนะ มันเหมือนถูกยกภูเขาออกจากอก ไม่ต้องพยายามเว่งไปเป็นใครที่เราไม่ใช่
ใช่เลยกัน การปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำให้เราเป็นใครสักคนที่ยิ่งใหญ่ แต่มันทำให้เราเป็นตัวเองในแบบที่เบาและจริง พอกลับมาเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว ชีวิตมันง่ายขึ้น เหมือนเราหายใจเป็นธรรมะ เดินเป็นธรรมะ ทำงานก็เป็นธรรมะโดยไม่ต้องเสริมแต่ง
สุดท้ายของตอนนี้สิ่งที่เราอยากฝากไว้คือ อย่าไปไล่ตามความพิเศษ จนลืมคุณค่าของความธรรมดา ความธรรมดาที่ตื่นแล้วนี่แหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ตลอด และยังเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
คุณเคยนั่งหลับตาและถามตัวเองว่า เมื่อไหร่จิตจะว่าง ยิ่งคิด ยิ่งเครียด ยิ่งไล่ตาม ยิ่งหนัก เพราะความจริง จิตว่างไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างขึ้นได้ แต่คือการเลิกยึดว่ามีสิ่งใดต้องว่าง เมื่อคุณไม่ไล่ตาม ไม่ต้องทำให้พิเศษ ความจริงจะเผยตัวเอง เรียบง่ายและเบาสบาย นี่แหละ เสรีภาพที่แท้จริง หลายคนยังไล่ล่าจิตว่าง แต่คุณรู้ไหมว่า จิตว่างที่คุณตามหา ไม่เคยมีจริงเลย มันเป็นเพียงคำที่เราหลงติดกับภาษา แท้จริงแล้ว สิ่งที่มีคือการเห็นตรงๆต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่การสร้างภาวะพิเศษเพื่อเรียกว่าว่าง ถ้าคุณยังยึดว่าต้องว่าง คุณก็กำลังหลงซ้อนอีกชั้น แต่ถ้าวางคำทิ้งและอยู่กับความจริงตรงหน้า คุณจะพบว่า จิตนั้นเบา สงบ และเป็นอิสระอยู่แล้ว และนี่คือความแพงที่เงินซื้อไม่ได้ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ช่องคนสิ้นธรรม อิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินทางสายปัญญาไปด้วยกันครับ